สวัสดีค่ะ น้องรัชญาจะมาชี้แจงแถลงไข เรื่องอ่าข้อสงสัยนะคะ ข้อสงสัยกับ เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่ที่ไฟไหม้บ้านหรูนะคะ ที่บ้านพระขาวที่เวียงจันทน์อ่าที่ว่าเจ้าของแบรนด์ ด้านแบบสถานความงามเนาะซึ่งได้เสียชีวิตไปกับกองเพลิง ซึ่งบ้านหลังนั้นน่ะ เกิดเหตุไฟไหม้นี้ไม่ได้เป็นครั้งนี้ครั้งครั้งแรกนะคะ ที่เกิดเหตุไฟไหม้แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเกิดมาหลายครั้งแล้ว อ่าบ้านหลังเนี้ย พี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตเนาะมุกข้างหน้าที่มันเป็นเสามุกข้างหน้าแล้วอ่ะ ข้างบนข้างบนอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบสังลองสังเกตข้างบน มันเหมือนรูปโลงศพเลยพี่ๆเพื่อนๆมันเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นอาถรรพ์จากตรงนี้เพราะว่ามันเกิดเหตุไฟไหม้นี่ ไหม้เกิดมาหลายครั้งแล้วนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็พรากเจ้าของบ้านพรากชีวิตเจ้าของบ้านไป ซึ่งไม่มีวันกลับมาแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องผู้วายชนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงเนาะ ลองลองลองมาชมกันดู แล้วพี่ๆเพื่อนๆอ่ะ มีความคิดเห็นกันยังไงว่า มันเป็นอาถรรพ์ไหมเกี่ยวกับบ้านแล้วเป็นเสามุกจากแบบเสาแบบข้างหน้าเนาะแล้วก็มีรูปโลงศพข้างบน ลองเป็นลองสังเกตเป็นมุกข้างหน้าสี่เหลี่ยมอ่ะมันเหมือนรูปโลงศพเลยนะพี่ๆเพื่อนๆมันเป็นอาถรรพ์จากตรงนี้หรือเปล่าพี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็ อ่ามาคอมเมนต์ดูได้นะคะ ว่าชมไปแล้วแล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ไปกันเลย
คาดคิดแบบนี้ กว่าจะมีทุกอย่างในวันนี้เธอก็ผ่านมาหลากหลายบทบาท รวมถึงเป็นเจ้าของคฤหาสน์หรูหราที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานมานี้เป็นคฤหาสน์สไตล์นีโอคลาสสิกที่ภายในตกแต่งอลังการไม่ต่างจากพระราชวัง แต่ชาวเน็ตกลับบอกว่ามองเผินๆแอบคล้ายโลงเหมือนกันนะ ชีวิตของไหมจัดว่าสมบูรณ์แบบมีสามีที่ดีอย่างคุณเจอรี่ที่สู้มาด้วยกัน และยังมีลูกสาวที่น่ารักมากๆอีกด้วย
ข้าพเจ้าชื่อนางไหมคำ เป็นเจ้าของแบรนด์ดีเบอร์ครีมส้มงาม
เธอมักจะลงคลิปชีวิต luxury ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน อย่างวันแห่งความรักที่ผ่านมาสามีก็เซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ช่อโต และต้นเดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งจะครบรอบที่ใช้ชีวิตคู่กับสามีมาเจ็ดปีหมาดๆ เธอสดใสล่าเริงเป็นที่รักของคนรอบข้าง
สั่งฟ้า บอกว่า
แถมคนสนิทของใหม่ก็ยังเล่าด้วยว่าเธอเป็นคนที่น่ารักใจบุญ มีแผนว่ากำลังจะไปบริจาคที่ดินถวายวัดเป็นกุศลให้กับตนเอง เรียกได้ว่าชีวิตของเธอในตอนนี้มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งครอบครัวที่อบอุ่นกิจการที่รุ่งโรจน์แต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น อลล่าซาวก่อนจะพบว่าเจ้าของบ้านสาวได้จากไปแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอยังยิ้มแย้มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่เลย
บางคำลามันก็เดินเดินทางมาทั้งที่ไม่ได้เตรียม
ทำเอาแฟนคลับพากันเข้ามาแสดงความอาลัยอย่างล้นหลามโดยหลายคนก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่รีบหนีออกมาด้านเพื่อนสนิทอย่างเมย่ารวิศลาที่ได้โทรไปสอบถามกับน้องสาวของเจ้าตัวก็บอกว่าสามีพยายามช่วยเธอเต็มที่แล้วแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
สิ่งที่ไม่อยากจะให้ทุกคนพูดถึงเขาในทางที่เสียหายว่าเขาห่วงของไม่ห่วงชีวิต มันเป็นเหตุการณ์ที่สุดวิสัยที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาใหม่กับเจอรี่เป็นคู่ที่รักและ support กันในทุกเรื่องขณะที่น้องสาวของคุณใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงชีวิตของพี่กำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุดสำเร็จทุกอย่างจากคนที่เคยล้มละลายต้องสู้มากๆกว่าจะมาถึงวันนี้แต่แล้วทำไมพอทุกอย่างกำลังราบรื่นโชคชะตาก็พัดพาพี่สาวเธอจากไปอีกทั้งก็ยังชี้แจงประเด็นที่คนเข้าใจผิดกันด้วยว่าพี่สาวของเธอไม่ได้ออกมาแล้ววกกลับไปเอาของเพราะความจริงแล้วพี่ของเธอไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ออกมาเลยด้วยซ้ำและน้องสาวก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าไม่ต้องห่วงเบลล่าลูกสาวพี่นะต่อไปนี้น้องจะดูแลหลานให้ดีที่สุดเอง
ขึ้นหอดหลายเด้อแพงขึ้นหอดแฮง
ฟังแล้วชาวเน็ตก็พากันเอ็นดูชีวิตของเธอแทนที่จะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จให้นานกว่านี้ต้องมาจากไปในวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น
ขออนุญาตให้ทุกท่านช่วยกันกดแชร์ส่งข่าวออกไปเพื่อที่จะเป็นการกระจายข่าวให้ได้รับรู้ข้อเท็จจริงและแก้ข่าวที่ถูกบิดเบือนจนทำให้ผู้วายชนและผู้ที่ยังคงอยู่ได้รับผลกระทบต่อทางจิตใจและหลายๆอย่างผลกระทบมันมีมากเหลือเกินไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายตามมาอย่าจองจำคนที่ยังอยู่และอย่าสร้างห่วงให้กับคนที่จากไป ด้วยที่เมย์ได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดไฟไหม้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแต่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วถึงสองครั้งด้วยกันเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรละหนึ่งครั้งเกิดจากการที่ชาร์จแบตไว้อีกหนึ่งครั้งจนกระทั่งมาครั้งนี้ที่ได้พรากชีวิตนางฟ้าตัวน้อยของพวกเรานั้นได้จากไปขออนุญาตเล่าโดยละเอียดจากการที่ได้ไปฟังทั้งเจอรี่ผู้ที่เป็นสามีและน้องกรมผู้ที่เป็นน้องสาวของไหมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาระหว่าง สี่ถึงห้า โมงเช้าซึ่งในขณะนั้นทุกคนกำลังนอนหลับอย่างสนิทน้องกรมเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทำกับข้าวและได้กลิ่นแปลกๆแต่ก็คิดว่าเป็นแม่บ้านมาทำกับข้าวจนกระทั่งได้ยินเสียงดังตุ้มทุกคนตกใจแล้ววิ่งมาข้างนอกจนได้พบว่าไฟได้ลุกไหม้มาจากด้านล่างขึ้นมาสู่ด้านบนและล้อมรอบพวกเขาไว้หมดแล้วส่วนทางเจอรี่เองก็เล่าให้ฟังว่าเจอรี่ก็ลุกไปกับไหมพยายามเปิดประตูออกหาทางออกมาด้วยกันแต่ก็เปิดประตูไม่ได้เพราะเป็นประตูไฟฟ้าห้องเต็มไปด้วยควันไฟที่หนาทึบมองก็ไม่เห็นทางและไฟก็ถาโถมรายล้อมรอบตัวหายใจก็ประดึกดังคนกำลังจะขาดใจเดินไปไหนก็มองไม่เห็นม องไปทางไหนก็ไม่มีทางออก พยายามคลำไปเรื่อยๆจนเจอหน้าต่างอยู่หนึ่งบานพังมันออกมา หลังจากที่พังมันออกมาได้เสร็จแล้ว เจอรี่ก็คิดว่าไหมจะเดินตามหลังเจอรี่ เจอรี่ก็ตะโกนบอกให้ไหมออกมาทางนี้ ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไหมก็ไม่ออกมา ไฟก็ลุกโชน ควันไฟก็รุนแรง หากอยู่ตรงนั้นอีกไม่เกินสิบวิคงจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกัน จึงตัดสินใจที่จะต้องลงมาจากหน้าต่าง เจอรี่บอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการที่ช่วยชีวิตไหมไว้ไม่ได้ คิดมาโดยตลอดว่าไหมอยู่ด้านหลัง ไม่คิดว่าจะคลาดเคลื่อนกันในวินาทีชีวิต ไม่อยากให้มีใครเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และตอนนั้นมันคือวินาทีชีวิตค่ะทุกคน ในเปลวไฟที่กำลังลุกโชน และควันไฟที่หนาทึบจนมองไม่เห็นทาง หากเจอรี่ย้อนกลับเข้าไปอีกรอบ นอกจากจะช่วยไหมไว้ไม่ได้ แม้กระทั่งการรักษาชีวิตตัวเองไว้ก็จะไม่ได้เช่นกัน เบลล่าเด็กน้อยตาดำๆอาจจะต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไป ฟ้าได้ลิขิตแล้วค่ะ